นี้รายได้เรามันมาจากการท่องเที่ยว ถ้าเจ้านี้มันอาละวาดขึ้นเดี๋ยวเหมือนสมัยซาจำได้ไหมครับ คนมันเลิกเที่ยวหมดแล้วมันอยู่บ้านกันหมดเลย ใช่ไหม เราก็ให้รู้ไว้ ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ จะช่วยเหลืออะไรกันก็ว่ากัน เสร็จแล้วตอนนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับในอเมริกา ตอนนี้พวกอเมริกาเองเนี่ยเขากำลังมีปัญหานะ มีปัญหาว่าอะไร มีปัญหาว่าหมอจบใหม่ๆเนี่ย คือหมอจบใหม่นี่ก็ต้องมาอยู่โรงพยาบาลนะมาหัด เขาในอเมริกาก็บอกว่า พวกหมอใหม่ที่ออกมาเนี่ย 2-3 เดือนแรกเนี่ยนะ ก็ของอเมริกามันก็จะประมาณสักเดือนไหนล่ะ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหาแถวๆเนี่ยคือเป็นเวลาที่หมอจบใหม่เข้ามา ดูแลคนไข้ตามโรงพยาบาลพวกหมอจบใหม่ก็จะถูก พวกอาจารย์ที่คอยฝึกหมอจบใหม่เนี่ยให้ดูแล พวกนี้ก็ดูอย่างนั้นแหละ ก็ปล่อย ให้หมอฝึกหัดพวกนี้ดูแล เวลา หมอพวกนี้ถามหา คือพี่เลี้ยงอ่ะหมอพี่เลี้ยง พวกหมออเมริกาก็จะตอบอย่างเงี้ยหมอคิดว่าอะไรเอาเลยเพราะว่าหมอก็เรียนมาแล้ว นะตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่ก็แปลว่า หมอจบใหม่พวกนี้ครับ ก็ถูกกำหนดให้มา อยู่เวรทำงาน หมดละ จันทร์พุธศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ดูทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ก็ แล้วเป็นยังไง จบใหม่ ทำงานหนัก24 ชั่วโมงนะ มันก็ต้องมีหงุดหงิดกันมั่งแหละนะ สั่งยาผิดมั่ง คือเพิ่งจบมาใหม่ๆอ่ะยาเยอะก็ยังนะ แล้วเป็นไง มันก็เครียด ความแข็งแกร่งของ หมอก็หมอเป็นคนเนี่ยเนาะ เขาบอกว่าระบบเนี่ย มันเป็นในอเมริกาแล้วก็ยังไม่หายหรอกมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้เราพูดถึงในอเมริกานะ ตกลงหมอใหม่หมอที่จบใหม่ ท่านก็ยังไม่ได้มีความรู้ มากมายอะไรตอนที่ท่านมาอยู่เวรอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ย จะต้องมีหมอพี่เลี้ยงคอยดูแลเหมือนเป็นอาจารย์สอนอีกทีหนึ่ง แต่หมอก็จะว่างไหมล่ะ เขาก็บอกเอาเรียนไปเลย เราก็พูดถึงอาจารย์ใช่ไหม คนตายที่สละ ร่างกายให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ อันนี้ครับ คนไข้ในอเมริกาที่มาให้หมอใหม่ๆตรวจดูแลรักษาเนี่ย เขาเรียกว่าอาจารย์ที่ยังมีชีวิตเลยนะครับโอ้ผมอ่านถูกตรงนี้แล้วผมตกใจ คือ เท่ากับ คนไข้ที่เข้ามาให้หมอใหม่ดูแลเนี่ย ก็คือให้หมอดูทดลองวิชานะว่างั้นเถอะ ก็จะมีความผิดพลาดต่างๆมากมาย ตั้งแต่ให้เลือดผิดกรุ๊ปก็ยังมี นะครับหอบมามี คนไข้เด็ก เป็น เหมือน หลอดลมตีบต้องเจาะคออะไรต่ออะไรเนี่ย บางที หมอ อาจารย์พี่เลี้ยงไม่อยู่ต้องเจาะเองเงี้ยครับ ท่านเชื่อไหม อันนี้หนังสือรายงานของหมอ บอก หมอที่จบใหม่พวกนี้ครับ ส่วนใหญ่นะไม่เคยเจาะเองหรอกได้แต่มองดูตอนสอบ ก็มีอาจารย์เจาะให้ดูว่าเจาะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอจบมาแล้วมาเป็น เขาเรียก intern นะ แพทย์ฝึกหัด ต้องเจาะเองอ่ะ โอ้โหมันทุลักทุเลมาก ทุลักทุเลจริงๆใครเคยให้ หมอฉีดยาอย่างครับ เราก็จะพบว่า เอ้ยถ้าคุณพยาบาลฉีดนี่เจ็บน้อยกว่าหมอฉีดนะ เพราะอะไร เดี๋ยวนี้หมอไม่ได้ฉีดยาเท่าไหร่ก็ใช้คุณพยาบาลละฉีด ร้อยวันพันปีฉีดสักทีหนึ่ง เพื่อนไปนะ ก็รู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวฉีดให้ <laughs> หมอก็เกรงใจเพื่อนไม่ใช่อยากดูแลเพื่อนดีๆฉีดให้ เจ็บกว่าพยาบาลฉีดเยอะเลยครับ ครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวโทรศัพท์คุยกันครับ ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ตอนนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาคุยกันได้นะครับที่ 029602133 029602134 สำหรับที่ฟังทางวิทยุ จดทันไหมครับ 029602133 029602134 มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพก็คุยกัน คือช่วงนี้ครับ เรากำลังอยู่ใน ลักษณะที่ ไม่รู้ทำยังไงกับตัวเองเหมือนกันนะ เจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ารักษามันค่อนข้างจะแพง ไป30 บาทรักษาทุกโรคก็เหอะ หมอจะจ่ายยาก็ โรงพยาบาลเขาไม่ให้เบิก คือโรงพยาบาลไม่มีเราก็ต้องไปซื้อข้างนอก ตกลงโรงพยาบาลที่มีก็อาจจะเป็นยาถ่ายยาแก้ไข้อะไรนิดนิดหน่อยหน่อย แต่พอยาปฏิชีวนะทีเนี้ย มันจะต้อง ก้าวล้ำไปต้องไปซื้อเองอะไรต่ออะไรก็ เอาว่ากันครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับผม
ผมขอเรียนถามคุณหมอเกี่ยวกับการ <coughs> สวนล้างพิษ ลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟนะครับคนที่เป็น อย่างนิ่วถุงน้ำดีแล้วก็ตัดถุงน้ำดีทิ้งไปแล้วในสวนกาแฟได้ไหมครับ
ถ้าให้ผมแนะนำผมก็อยากจะให้สวนทุกวันเลยครับ
ไม่ ผมตัดถุงน้ำดีทิ้งไปแล้วนะครับ
นั่นแหละตัดถุงน้ำดีทิ้งแล้ว น้ำดีท่านตอนนี้ มันต้องมีน้ำดีทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ไม่ได้เก็บไว้ในถุงถูกไหมครับ ตับทำ
ไม่
น้ำดีเมื่อไหร่มันก็จะไหลมาที่ลำไส้ใหญ่นั่นแหละ
ไม่
ทีนี้
โทษนะครับคุณหมออย่าง ถุงน้ำดีเราไม่มีแล้วเนี่ยเรา จะเอาน้ำ
เราก็ไม่มีน้ำดีไงครับเรากินของมันเมื่อไหร่เราก็จะท้องอืดท้องเฟ้อเพราะว่าเราไม่มีน้ำดีไปย่อยไขมันไงครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่
แล้วอย่างเราไม่มีถุงน้ำดีแล้วที่ว่า สวนล้างพิษด้วยกาแฟเนี่ยควรทำไหมครับ
ควรครับ
อ๋อ
เพื่อจะให้ตับมันทำน้ำดีออกมาอีกเยอะๆแล้วก็ไหลผ่านตับออกมายังลำไส้ใหญ่แล้วก็ถ่ายออกครับ
ควรทำ อ๋อ
เพราะน้ำดีนี่
แสดงว่า
ฮะ
เราไม่มีถุงน้ำดีแล้วเราสวนล้างกาแฟเหมือนกับคนปกติได้เลยใช่ไหมไม่อันตราย ใช่ไหมครับ
กลับใหม่ ถ้าท่านไม่สวนอันตรายจะมีล่ะครับ
โอ้
เพราะว่า
แสดงว่าสวนดี
ท่านไม่มีน้ำดีไม่มีถุงน้ำดีเอาไว้เก็บก็จริงนะ แต่ท่อน้ำดีที่อยู่ในเนื้อตับมันมีอยู่เยอะแยะครับ
โอ้
แล้ว เนื่องจากไม่มีถุงน้ำดีเพราะฉะนั้นการสร้างน้ำดีเนี่ยบางทีมันไหล ขุกขุกขักขัก ไอ้เจ้าก้อนนิ่วน้ำดีไม่ใช่มันไม่ยังไม่มีนะมันมีนะครับ
โอ้ โอ
มันอ้ยู่ในท่อตับเลยแหละ แล้ว จากที่ท่าน อยู่จนมีนิ่วในถุงน้ำดีก็แปลว่า ท่านก็เป็นคน กินไขมันอาจจะกินไขมันน้อยดื่มน้ำน้อย นะ แต่มีไขมันเยอะตับ จะสร้างน้ำดีจากคอเลสเตอรอล แล้วถ้าหากคอเลสเตอรอลมันเยอะ มันก็น้ำดีก็จะข้นแล้วมันก็ตกผลึก
ครับผม
ตอนนี้ท่านไม่มีถุงน้ำดีมาบีบคอยไล่เอาน้ำดีพวกนี้ออกมามันก็คัก คอกแคกอยู่ในตับท่านนั่นแหละ
อ๋อ
ผมถึงบอกว่า ให้ทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟทุกวันเพราะว่าทุกครั้งที่เรา ทำการสวนเนี่ย ตับจะสร้างน้ำดีขึ้นมาสักลิตรครึ่งนะแล้วท่านไม่มีถุงน้ำดีมันก็ ไหลจูดออกมาที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็ถ่ายออกเลย พวกที่ไม่มีถุงน้ำดีเวลาทำสวนล้างพิษเนี่ย จะเห็นว่าน้ำที่ถ่ายออกมาส่วนมากจะเป็นสีเหลืองทองค่อนข้างจัด เป็นสีน้ำดีนะครับ
ครับครับ
ฮะ แล้ว
พออย่างว่าดีมากๆเลยถ้าเราสวนล้างพิษนะ
มันก็ไม่ใช่ดีมากๆแต่ว่ามันก็จะช่วยธรรมชาติ ที่จะขับเอาพวกคอเลสเตอรอลที่อยู่ในตัวเราออก ท่านตัดถุงน้ำดีแล้วท่านยังอ้วนอยู่ไหมล่ะครับ
อ๋อไม่อ้วนครับผมไม่อ้วน
หนักเท่าไหร่
ผมหนัก50ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง170
สูง170หนัก50
ครับ ผมไม่ค่อยทานของมัน
ฮะ
ผมไม่ค่อยทานของมันครับไม่ค่อยไม่เอาเลย ของมันจะไม่ทานเลยครับ
แล้วท่านเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้ยังไงล่ะเนาะ
อ๋อก็เมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วแล้วคุณหมอก็ตัดไปแล้ว
นั่นแหละเพราะอะไรถึงเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
ไอ้นี่ก็คุณหมอเขา วินิจฉัยดูแล้วก็บอกเป็นนิ่วถุงน้ำดีแล้วก็บอกว่าผ่าตัดผมก็บอกโอ้เอาตัดก็ตัดเลยก็ตัดทิ้งไปแล้ว
ท่านปวดท้องอะไรไหมครับเนี่ย ตอนที่ไปตัดถุงน้ำดี
ตัดโหลครับ
ท่านปวดท้องอะไรไหมตอนที่ไปตัดถุงน้ำดีอ่ะ
อ๋อไม่ได้ปวดท้องอะไรครับไม่ได้ปวดแต่ไปซาวอัลตราซาวดูแล้วเขาบอกว่าเป็นนิ่วถุงน้ำดีอะไร small stone ถ้าผมอ่าน เป็นเล็กๆน้อยๆเลยเขาบอกตัดก็ตัดหมดปัญหาเพราะว่า
เออ เอา
เนี่ยผมก็ผ่าตัดทิ้งไปแล้วประมาณ 6-7 เดือนแล้วที่ผ่าตัดเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นมาถามเขาไหมว่าถ้าไม่ตัดจะอันตรายไหม
อ๋อ
ไม่ได้ถาม
<laughs> ตอนนั้นไม่ผมก็ลืมถามครับลืมถาม
โอ้ชีวิต
พอตัดก็เกรงใจคุณหมอบอกว่าผ่าตัดเอาตัดก็ตัด ก็ผ่าตัดเลย
ไม่เคยดูรายการป้องป่วยเลยเหรอครับ
ผมเพิ่ง ดูรายการหลังจากที่ตัดถุงน้ำดีทิ้งไปแล้วครับเนี่ย เพิ่งดูรายการ
คือ เราพูดมาตลอดว่าคน100 คนนะ
ครับ
ถ้าตรวจ ใน100 คน80 คนจะมีนิ่วในถุงน้ำดี แต่ใน
ครับผม
80 คนที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย100 คน ที่มีอาการข้างเคียงต้องตัดถุงน้ำดีทิ้งมีแค่2 คน
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงถามไงท่านมีปวดมีอะไรไหม คือ
อ๋อไม่ได้ปวดเลยครับ
หมอก็จะตัดถุงน้ำดีในกรณีอย่างนี้ครับเจ้านิ่วในถุงน้ำดีเราเนี่ยมันชอบก่อกวน ออกมาอุดตันเส้นท่อน้ำดีอะไรต่ออะไรทำให้เราปวดทาง ปวดทางซีกขวา ปวดแบบงองอเลยเจ็บอยู่เรื่อยอันนี้หมอก็จะตัดออก
ครับ
แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆมันไม่ได้มีอะไรก็ให้มันอยู่ไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆถ้าท่านไปเจอหมอที่ไม่ใช่หมอศัลย์นะ
อ๋อ
หมอผ่าตัดอะไปหมอเขาเรียกว่าหมอเม็ดหมอยาเนี่ย
ครับผม
ท่านอาจจะได้ยาละลายนิ่วเท่านั้นแหละไม่ได้ผ่าตัดหรอกครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้ผมก็
ตัดไปก็แล้วไปแต่ทีนี้ก็จะเป็นความรู้สำหรับคนในครอบครัวไง
ผ่าตัดไป
นะ
ครับผม
ทีนี้ก็มาบอกว่าเราเป็นนิ่วเนี่ยเพราะอะไร นิ่วนี่เนี่ยเกิดจากการตกตะกอนของน้ำดีที่อยู่ในตับอยู่ในท่อน้ำดีนั่นแหละ
ครับผม
ก็มีอยู่ 2-3 อย่างที่มันเป็นได้ไอ้ที่ไม่กินไขมันนั่นน่ะ กับทำให้เป็นนิ่วได้นะครับ
โอ้
เพราะว่า
เป็นไปได้
ทุกครั้งที่เรากินมัน ตับก็จะสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มมากขึ้น คอเลสเตอรอลก็พอมีเยอะๆมันก็ใส มันทำไมทำเพราะว่ามันจะเอาน้ำดีมาย่อยไขมันที่เรากิน แต่ถ้าเราไม่กินเลยเนี่ยตับมันก็สร้าง คอเลสเตอรอลน้อยลงน้อยลงไอ้น้ำดีเราก็ข้นแป๊กเลยพอข้นเสร็จแล้วมันก็ตกตะกอนนะครับ ตกตะกอนมันก็เก็บนานเข้านานเข้ากว่าจะเป็นนิ่วนะ
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณ12
ครับ
ปีเนี่ย
โอ้โหนานพอควร
นานๆเลยล่ะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ในอเมริกาเนี่ย คน100 คน ถ้าเอามาอุลตราซาวด์ก็จะพบว่ามีนิ่วอยู่80 คน ก็อย่างที่ว่าเนี่ยไอ้80 คนเนี่ย เอาแต่ขึ้นไปเป็น100แค่2 คนที่ต้องผ่าตัดนอกนั้นไม่ต้องเลยครับ
อ๋อ
เอา
เสียดายผมเดินมาเจอคุณหมอช้าทีนี้คงตัดไปแล้ว
มาไม่เราก็เล่ากันบางทีถึงเจอแล้วพอดีท่านต้องตัดมันก็ต้องตัดนะ ถ้าคือไอ้เจ้าเม็ดนิ่วนะมันอยู่ในตำแหน่งที่จะไปอุดตันท่อน้ำดีหมอก็จัดการให้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมแต่ทีนี้
ครับผม
เราอาจจะถ้าเจอกันก่อนท่านอาจจะไปปรึกษาหมอคนที่สอง